แน่ใจนะคะว่าประกวดนางงามอะฮะ
กับการประกวด Miss Universe Latin
อยากจะประกาศให้โลกรู้ว่านางงามที่จะใส่สายสะพายของลาตินในการประกวด Miss Universe ปีนี้ต้องแข็งแรงและแข็งแกร่งขนาดไหน
นั่งเก้าอี้หมุนวนไปแล้วให้นางงามลุกขึ้นมาเดิน
คำถามคือแค่ลุกขึ้นมายืนตั้งสติให้ได้เนี่ยมันก็ยากมากแล้วล่ะฮะ
แล้วเดินธรรมดาไม่ได้นะคะ ต้องมาถึงจุดแล้วก็มาต่อจิ๊กซอว์กันอีกฮะ
ยังไม่ทันได้หายอาการเวียนหัวจากเก้าอี้หมุนต้องมาปวดหัวจากการต่อจิ๊กซอว์กันอีกน้องคนนี้เดินสวยนะคะ แต่ดูเหมือนจะเซเซเดินออกนอกรันเวย์ไปแล้วมาต่อจิ๊กซอว์ก่อนลูก เพิ่มความเร้าใจด้วยการให้นางงามอ่านข่าวแบบโลกหมุนนางงามคงนึกในใจว่าถ้าคว่ำหัวไปอีกสักระยะหนึ่งช่วยเอาถุงอ้วกมาให้ดิฉันด้วยค่ะเพิ่ม
น ค่ะ
skill ความยากด้วยการแข่งเดินแบบปิดตานางงามคนไหนที่มั่นใจว่ามีแม่ซื้อคอยกระซิบข้างๆก็อาจจะรอดไปค่ะ
นาง คุณพี่ปีเก้
ชอบมากนะมันเป็นการที่เพิ่มสีสันในการประกวดนางงามทำให้แฟนนางงามได้ลุ้นและสนุกกับตัวนางงามอยู่ตลอดเวลามันทำให้เกิดมิติในการดูนางงามแบบไม่เบื่ออยากให้มีการประกวดอะไรแบบนี้ในประเทศไทยกันบ้างไหมคะ
อยาก